บ้านแก่งคกตำบลตกตะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะค่ายเราก็จะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อ่าท่านใดสนใจ ท่านใดสนใจนะคะ ร่วม อยากไปร่วม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวแอนมีอะไร นั่งลงก่อนสิ
หนูมีอะไรจะมาเล่าให้อาจารย์ฟัง
อ่ะว่ามา
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ชมรมสานฝันให้น้องนะครับ โดยโครงการของเรานะครับ โครงการแรกในปีนี้ทางชมรมครับก็จะพาทุกคนนะครับ ไปช่วยกันพัฒนาปรับปรุงสำหรับโรงเรียนโคอีอึดรู้จักกันไหมครับโคอีอึด
ไม่รู้จักเลยอะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะครับ เอาล่ะดีแล้วที่ไม่รู้จัก เพราะว่าโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลจากในเมือง ก็คือโรงเรียนชนบทนั่นเองครับ ซึ่งมีห้องสมุดแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนที่ขาดแคลนแล้วก็ทรุดโทรมนะครับ แล้วก็มีตึกต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องไปพัฒนาไปช่วยกันปรับปรุง ไปช่วยกันทาสี แล้วก็ไปช่วยกัน สร้างในสิ่งที่น้องๆต้องการนะครับ แล้วจากนั้นแล้ว <laughs> เราก็ยังจะมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยนะครับ ไปช่วยสร้างโรงเรียนแล้วก็ไปซ่อมในส่วนที่เสียหายหรือว่าทรุดโทรมไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดแล้วก็
สายตลอด
เฮ้ยแกถึงไหนแล้ววะที่ทิวเรามาสาย
แม่ตลอดก็เรื่องคราวที่แล้วนั่นแหละ
อ๋อที่จะไปโรงเรียนไอ้โคกอีอึดอะไรเนี่ยนะอ๋ออ๋อ
เออ เออโคตรอะไรก็ไม่นั่นแหละเออเออ
โอเคโอเคเข้าใจ
มีใคร เสนออะไรเพิ่มไหมครับสำหรับกิจกรรมในโครงการนี้ครับ
แล้วก็ควรมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็จัดหาเงินบริจาคแล้วก็ของต่างๆมาให้เด็กๆอีกด้วยทุกคนว่าไงอ่ะ
มีใครเห็นด้วยกับแอนช่วยยกมือขึ้นครับ
เออ ก็ดีนะเออก็ดีอ่ะ จะได้ครบ
ขออีกครั้งนะครับ ใครเห็นด้วยกับแอนยกมือขึ้นครับ โอเคครับ ผมจะขอสรุปการประชุมในวันนี้ ก็คือว่าเราจะไปพัฒนาโรงเรียนโคอีอึกกัน ในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ โดยเราจะไปซ่อมแซมอาคารส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ห้องสมุดด้วย นอกจากนั้นครับ เราจะนำของไปบริจาคให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งเงินที่เราเปิดรับบริจาคด้วย ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเมื่อเข้าใจกันแบบนี้ เราก็เริ่มประชุมกันเลยดีกว่าเนาะ เชิญครับ
เอาเฮ้ยแอนเพิ่งเลิกเรียนไง
เออแล้วมึงทำไมเนี่ย
กูซักผ้ามึงอีบ้า
เฮ้ยของกูขอสองตะกร้าฝากซักด้วย
มึงตลกแล้วเนี่ยมึงเนี่ยกูไปซื้อของร้านพี่เจนนะช่วยกูขนหน่อยดิ
โอเคได้ เฮ้ยซื้ออะไรมาเยอะแยะวะงบเหลือเหรอ
งบเหลือบ้านป้าแกก็ไอ้ตังมันบอกอ่ะเงินมันไม่มีแล้วก็เลยไปซื้อเนี่ยได้แค่เนี้ย
เออ งบแม่งตั้งเยอะตั้งแยะแม่งหมดได้ไงวะ
มึงจะบ่นทำไมว่าดีซะอีกแม่งจะได้ไม่ต้องไปแบกปูนแบกหนังสือแทนเนี่ย
เฮ้ยเจ คอมนี่มันงอกมันโต๊ะกูโต๊ะกรรมการคนอื่นได้ไงวะ เอ้ยขอบคุณพระเจ้า
เจ้าบ้านป้าแกสิ ก็เมื่อเช้าอ่ะเห็นอีตังมันให้เด็กยกคอมมาเนี่ยคนละโต๊ะเลยใหม่เอี่ยมเชีย
ไอ้ตังนี่มันร้ายจริงๆเลยวะ แม่งมาเป็นประธานชมรมได้ไม่กี่เดือนแม่งหาคนมาบริจาคคอมพิวเตอร์ให้เราได้ด้วยกูนี่แม่งซูมมาเลยเว้ย
บริจงบริจาคอะไรได้งบออกค่ายแล้วนี่แหละ แม่งพูดแล้วกูก็อดดีใจไม่ได้วะ กูจะได้ไม่ต้องไปแบกปูนแล้วเว้ย
ไม่ได้เว้ยเจ มันไม่ถูกต้องว่ะ กูอะต้องไปคุยกับไอ้ตังให้รู้เรื่อง
อะไรของมึงอีแอน คอมเนี่ยคอมยังไม่อยากได้เลยไง
ไอ้อยากได้อะมันก็อยากได้เว้ยแต่เงินที่เรามาซื้อคอมเนี่ยมันเป็นเงินส่วนรวมมันเป็นเงินที่ได้มาจากภาษีของประชาชนเว้ยการนำเงินของชาติอะมาใช้ในเรื่องส่วนตัว มันก็เหมือนโจรดีๆนี่เหรอวะ
มึงจะส่วนตัวตรงไหนวะไอ้คอมเนี่ยก็ของชมรม ถ้าสมมุตินะมึงเจอไล่ออก ไอ้คนใหม่เข้ามาแทนมึงอ่ะมึงก็ได้ใช้คอมเนี้ยกูว่ามึงก็เลิกเพ้อเจ้อถึงอุดมการณ์สานฝันเด็กน้อยของมึงได้ละ นี่มาเล่นเกมเลี้ยงหมูกูดีกว่าอัพเวลอัพเวลอัพเวล
ก็เพราะมีแต่คนอย่างมึงไงเจประเทศชาติถึงไม่เจริญอะ ว่ากูต้องไปคุยกับตาให้รู้เรื่องแล้วแหละ
เฮ้ยแอน กูจะคอยดูมึง
สตางค์
อืม
ทำแบบนี้หมายความว่าไงวะ
อะไรฉันทำอะไรแกแกมาหาเรื่องอะไรฉันเนี่ยฉันนั่งอยู่กับเพื่อน
เมื่อกี้เนี้ย ฉันไปที่ห้องชมรมมา
เออ
คอมอ่ะมันงอกมาได้ไง
อ๋อไอคอมมันนั้นนะนะทำไมหรอแกไม่ชอบอะไรตรงไหน ฉันเนี่ยนะก็มีปัญญาหาได้แค่นี้ถ้าแกอยากได้ดีดีใหม่ๆแกก็หาได้ในโครงการหน้า
พอเหอะวะทำอย่างเงี้ยไม่เกลียดตัวเองเหรอวะ เอาเงินชมรมมาใช้เรื่องส่วนตัวแบบเนี้ย
ส่วนตัวตรงไหนเนี่ย ก็มันเป็นคอมพิวเตอร์ของชมรมจริงไหมทุกคน
จริง
แต่มันไม่ถูกต้องเลยทุกคน การที่เราเอางบอุปกรณ์ก่อสร้างห้องสมุดของเด็กๆมาใช้อ่ะ มันจะต่างอะไรจากการปล้นธนาคารวะ เผลอๆอ่ะเร็วกว่าด้วยซ้ำ
มันจะแรงไปแล้วนะแอน
ใช่แอนมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ขอโทษสตางค์เดี๋ยวนี้นะแอน
ไม่คำว่าเลวยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
ถ้าไม่ขอโทษสตางค์ก็ไม่ต้องคุยกันอีก
เฮ้ยแรงไปว่ะ
ไม่หรอกสตางค์มันด่าขนาดเนี้ยจะไปยอมมันทำไมนิสัยแบบเนี้ยต้องแบนออกจากชมรม
ใช่ใช่คนแบบเนี้ยมีไปก็หนักชมรมเปล่าๆถ่วงความเจริญ
เออเดี๋ยวมึงเจอกู เรื่องเนี้ยถึงอาจารย์แน่ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอาจารย์ อาจารย์คะ อาจารย์
อ๋ออ๋ออ๋อ ใจเย็นก่อนดิแม่แอน เป็นเรื่องเล็กน้อยน่ะธรรมดาเขาน่ะ
แต่มันไม่ถูกต้องนะคะอาจารย์
อาจารย์ก็รู้ นิดๆหน่อยๆน่ะ อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ สงบสติอารมณ์ก่อนเลยเดี๋ยวอาจารย์ไปคุยกับสตางค์ให้ อ่าฮัลโหลว่าไงสตางค์ เออพอดีอาจารย์มีเรื่องจะคุยด้วยพอดี อ๋อ คอมที่ส่งให้อาจารย์ได้รับแล้วนะ อาจจะชวนอาจารย์ด้วยเหรอ เอาสิหมูจุ่มร้านไหนดี